บ้านนอกดาวน์ตรงนี้ก็กระแสตอบรับดีนะครับ การสร้างบางทีไม่ถึงเดือน โฮมคอนเทนเนอร์ก็เป็นผู้สร้างบ้านนอกดาวน์ที่ตอนนี้กระแสแรง เพราะว่าในส่วนของยอดสั่งจองนะครับ แล้วดีไซน์บ้านจะมีรุ่นให้เลือกหลาย ๆ แบบเนาะอย่างเช่นหลังนี้ก็คือยังเป็นโมเดิร์นอยู่ แต่โมเดิร์นมันดูแบบมูจินิดนึงนะ จะมีทรงญี่ปุ่นท่านผู้ชม
ค่ะ
ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วก็จะมีวงกลมแบบนี้ครับ แล้วประตูทางเข้าบ้านเนี่ยเป็นเล่นลวดลายนะครับ ก็ทางเข้าบ้านใหญ่เลยจะมีช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับทำให้บ้านดูคลาสสิกขึ้น ขอทราบตัวไซส์บ้านก่อนแล้วกันอันนี้
นี้ขนาดจะเป็น3 คูณ 7 เมตรค่ะโครงสร้างก็จะเป็นเหล็กค่ะ
ผนังบ้านเป็นผนัง Isowall เป็น sandwich panel นะครับฝ้าเพดานเหมือนกันหลังคาเหมือนกันดูทันสมัยเลย ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่
ใช่
ใช้เวลาสร้างนานไหม
อันนี้ไม่นานมากค่ะถ้าสมมติว่าไม่มีฝนตกหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็คือไม่ได้สร้างนานขนาดนั้นเพราะว่า
อาจจะใช้เวลาภายในเดือนหนึ่ง
ได้
ไปทำหน้างานที่บ้านลูกค้าไหมมีออกไปแบบนั้นไหม
มีค่ะเคยมีคือเคยไปทำที่แบบเกาะเลยก็มีไปท
อ๋อครับเพราะว่าที่นี่คือหลักๆจะทำจากไซต์งานที่บริษัทเลย
ำใช่ค่ะ
มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวน้องน้ำตาลพาเข้าไปดูนะครับ โอ้ท่านผู้ชมคือดีเลยครับหลังนี้ดูเห็นพื้นก็รู้สึกว่า แบบเป็นบ้านที่ กว้าง โล่งนะครับ พื้นก็ดูสะอาดมากครับ
ค่ะ
กระเบื้องยางนะครับ เป็นลายไม้ มันเหมือนแผ่นไม้จริงท่านผู้ชมลายสวยด้วยแล้วก็เวลา
ลายไม้
เดินบนบ้านเดินแบบว่าสบายเท้านะครับ ขอบนี่คือไม้สวยเลยครับ เดินระบบไฟให้เรียบร้อยบ้านพร้อมใช้นะครับ แต่ว่าเปิดไม่ได้เพราะมันยังไม่ต่อไฟเข้ามาเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นห้องน้ำที่อันนี้ห้องขนาดใหญ่เลยนะครับไซส์ใหญ่เลย สูงมากครับท่านผู้ชมนะ ขนาดนี้เข้ามาในห้องน้ำแบบโล่งๆกันเลยนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์เลือกแบบ เกรดดีให้เลยนะครับโปร่งโล่งสว่างนะครับมีช่องระบายอากาศให้แล้วก็มีตรงนี้ครับเนี่ย ดูดอากาศให้พร้อมนะครับ สวยงามถือว่าห้องน้ำผ่านเลยนะครับ งั้นเราไปดูรอบๆบ้านกัน ออกมาอันนี้ก็มีด้วยครับมีช่องเป็นพัดลมดูดอากาศให้ครับมีประตูให้ด้านหลังด้วย โอ้โหเปิดลมโฟลว์เข้ามาเลยครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเผื่อไว้นะอนาคตว่าเราจะทำเป็นห้องต่อเติมหรือพื้นที่หลังบ้าน อย่างนี้ครับ มาสรุปอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ หลังนี้ก็ประทับใจอยู่นะ เป็นสไตล์โมเดิร์นที่สรุปราคาหน่อยครับ หลังนี้
หลังนี้นะคะ3คูณ7เมตรจะเริ่มต้นที่ 239,000 บาท มีห้องน้ำในตัวด้วย
ห้องน้ำทำสวยนะครับ แล้วก็ไซส์จะใหญ่นะห้องน้ำแล้วก็สำคัญคือตัวบ้านนี่สูงโปร่งโล่งเลยนะ
ใช่
และมีเพจของทางบริษัทด้วยนะเป็น
ค่ะ
Facebook รบกวนแจ้งพิมพ์คำว่าอะไรครับ
Home Container ค่ะ ภาษาอังกฤษ
Home Container ใน Facebook ขึ้นมาเลย
ขึ้น
บริษัทพิกัดอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ อันนี้จะเป็นอยู่ติดกับถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข7ค่ะขาเข้าพัทยา
search ชื่อบริษัทก็มาได้เลย
ใช่ค่ะ search ใน
นะครับ
map ก็เจอค่ะ
ขึ้นใน Google Map นะครับอ่ะงั้นราคาโดนใจถูกใจ ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมภาพสวยๆของบ้านหลังนี้ อีกทีหนึ่งเป็นไฮไลท์ของตัวบ้านนะครับ